สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาครับชมพระกันนะครับ คลิปนี้มีสี่องค์นะครับผม นะเริ่มต้นด้วยองค์แรกนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับ องค์นี้พิมพ์สวยมากเลยนะครับ พระเหมือนเก่าเก็บไม่ได้ใช้นะฮะ แห้งๆเลยนะครับ องค์นี้ถ้าใช้ถ้าเอาไปใช้โดนเหงื่อหน่อยจะสวยนะครับ <coughs> ได้เหงื่อหน่อยจะหนุกนุ่มนะนะครับ นี่เม็ดตรงนี้เด็ดเลย เห็นไหมฮะ นี่ พิมพ์สวยมากนะครับ พระจะแห้งๆหน่อยนะครับ เหมือนพระเก่าเก็บนะครับ พระไม่ได้ใช้ ไม่โดนความชื้น ไม่โดนเหงื่อ ก็จะแห้งๆนะครับ ผิวหิ้งนะครับ สวย พิมพ์สวยมากเลยนะครับ นี่ นี่ พิมพ์สวยมากนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ แห้งๆเลยนะฮะ พระแห้งๆเลยนะครับ พระไม่ได้ใช้ นี่ ถ้าได้เหงื่อหน่อยนะ ผมว่าสวยเลยนะ นะครับ พระเนื้อแก่ปูนนะครับ เก็บไว้นานก็จะแห้งนะ นะครับ นี่ ด้านข้างก็มีความหนึกนุ่มอยู่นะครับ นี่ บางทีเวลาจับ จับด้านข้างเนาะนะครับ ก็จะได้ได้เหงื่อ ก็จะมีความหนึกนุ่มนะครับ นี่ฮะ เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ได้มานะ เพิ่งได้มานะครับ พระหน้าใหม่นะครับ พระหน้าใหม่เลยนะครับ ใครชอบทักมานะครับ ราคาเปิด สี่พันห้าร้อย นะครับ ราคาจบอยู่ที่ เอฟ ซี นะนะครับ ราคาที่ผมเปิดคือ สี่พันห้าร้อย นะครับ เอากันแค่ชอบนะฮะ ไม่ได้ประกันนะครับ ราคานี้ ดูให้ชอบก่อนนะครับ แท้เก๊อยู่ที่สายตาท่านนะครับผม เนี่ยด้านหลังเป็นรอยกระดานนะครับ ผ้าแห้งนะครับ ถ้าได้เหงื่อนี่ผมว่าหนึกนุ่มสวยเลยนะ นะครับ ได้มาแบบนี้ขายแบบนี้นะครับ แท้เก๊ไม่รู้ดูเอานะ พิมพ์สวยมากเลยนะครับ นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่พระประธาน วัดระฆังนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มนะครับ ภาพชัดๆนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี นะครับ พิมพ์ใหญ่ฟอร์มสวยนะครับ คลิปนี้มีหลากหลายราคานะครับ มาองค์นี้ทรงเจดีย์ นี่ก็แก่ปูนนะครับ ว่ากันตามทุนเนาะนะครับทุนไม่แพงก็แบ่งได้นะครับ นะครับ ช่วงปลายพศแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวปีหน้า ค่อยว่ากันใหม่นะครับ <coughs> ส่งท้ายปีนะครับ ส่งท้ายปีนะครับอีกไม่กี่วันนะครับ ก็แบ่งปันเป็นของขวัญปีใหม่ให้ เอฟ ซี นะครับ ของที่ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับผม แบ่งปันนะครับ ว่ากันตามทุน ทุนมาไม่แพงก็เปิดไม่แรงนะครับ เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันนะครับ นี่ ตรงนี้เอาเบาๆ สองพันห้าร้อย พอนะครับ นะครับผม เอาเบาๆเอา สองพันห้าร้อย นะครับตรงนี้นะครับทุนมาไม่แรงก็แบ่งได้นะ ว่ากันตามทุนตามฟอร์มนะครับ สองพันห้าร้อย บาทครับตรงนี้ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับผม พิมพ์สวยอยู่นะนะครับ อ่ะตรงนี้ ตรงนี้ได้มาสองวันแล้วแต่ยังไม่เคยไลฟ์นะไม่เคยส่องให้ดู นี่ สวยนะน่ารักเลยตรงนี้นะครับ เป็นฐานแซมวัดระฆังนะครับเนื้อจัดนะครับพระมีใช้มาบ้างนะครับ ออกช้ำๆหน่อยแต่ไม่ดูแล้วไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ช้ำๆหน่อย แต่เนื้อมันมากนะครับ นี่ฐานแซม วัดระฆัง นะครับนี่เนื้อนะ เนื้อจัดจ้านนะครับผม เปิดเบาๆ สามพันห้าร้อย พอนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ อันนี้ก็ ห้าทุ่มกว่านะครับเดี๋ยวผมลงตอนเช้าเนาะคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี จะได้เห็นตอนเช้านะครับ นี่ เนื้อจัดนะครับ สภาพช้ำๆหน่อยได้ใจตรงนี้นะครับหลังสวยด้วยนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นรอยลั่นรอยลานเกิดจากความเก่านะฮะเกิดจากการเซตตัวของเนื้อนะครับไม่ได้แตกหักนะครับ เท่าที่เห็นนะไม่ได้แตกหักนะ นี่ฮะ มาแบบนี้เลยนะครับมีคราบฝ้าๆขึ้นคุมหน่อยนะครับ สามพันห้าร้อย ครับ น่ารักดีตรงนี้ นะครับ ฐานแซมนะครับฐานแซมวัดระฆัง ทักมาขอรูปเพิ่มนะครับ เอฟ ซี นะครับ มา องค์สุดท้ายท้ายสุดของ อี พี นี้มาช้ำๆเลย เนื้อจัด นี่นะครับ สมเด็จเกศชโยพิมพ์หกชั้นอกตันนะครับ นี่ฮะ เน่าเน่าช้ำๆดีจังนะครับ หกชั้นอกตันนี่เนื้อจัดจ้านนะครับ แก่ผงนะครับนี่แก่ผงนะครับ เนื้อฉ่ำนี่จังนะครับ นี่ด้านข้าง พระสภาพใช้นะครับ ช้ำๆเนื้อได้ใจนะตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ปึ๊กปักดีจังนะครับ จัดไปนะครับของขวัญปีใหม่นะครับ เอฟ ซี นี่ มันเลยนะ มันจริงมันจริงนะครับ ด้านหลังอืม ดูเนื้อนะโอ้ เน่าดีจังนะครับ ดูแลวชอบทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับภาพชัดๆซ้ายขวาหน้าหลังข้างนะครับ ถ่ายให้ชมกันนะครับหกชั้นอกตลอด เอ้ยหกชั้นอกตัน หกชั้นอกตันบางเอ่อเกจโยนะครับผม มันมากนะครับองค์นี้ เปิดเท่าไหร่ดี สามพันแล้วกันเนาะ นะครับมันมากเลยตรงนี้นะเปิด สามพัน นะต่อรองเอานะครับ เอฟ ซี ชอบองค์ไหนนะทักมาถ้ามีกำไรผมแบ่งหมดนะครับช่วงนี้นะเป็นโบนัส ถือว่าเป็นโบนัสปลายปี ให้ เอฟ ซี ได้ แบ่งปันกันไปเนาะ ราคาบอกไปแล้วเนาะมี สี่พันห้าร้อย สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ สามพัน นะครับ ว่ากันไปนะครับประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี คลิปนี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมนะครับ ชอบตรงไหนยังไงทักมาแคปหน้าจอทักไลน์มานะครับผม โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ